อีกสองนาทีดูให้
โอเคครับผม
โอ้ยจะเป็นหัวแสบหัวนัว
วัน วันนี้ วันนี้น่าจะเก้าแสนแตกนะวันนี้
แล้วแล้วหลับไปแกะกิน
โอเค โอเค
โอเคครับ
อ่าขอบคุณลูกสาวด้วยนะครับผม
ครับครับ
ครับขอบคุณนะครับอีหลานะครับ
ทำตามสัญญานะครับ
นะครับทุกคนนะครับฝาก
ไปแล้วไปแล้ว
แชร์
ไปแล้ว
นะครับ แล้วก็ฝากมาไล่นะครับ ให้กีฬาเนาะนะครับดันให้แตกร้าน
ไม่แน่ ไม่แน่ถ้าร้านแตกจะจะไปเรียกมาอีก
นะครับผม นั่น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 ถ้าร้านแตกเรียกมาอีก
อ่า
ร้านแตกสิไปเอิ้นมาอีกว่าซั่น
ถ้าร้านถ้าร้านแตกจะเรียกมาอีก
ยอดเท่าไหร่แล้ว
เดี๋ยว
ไปแล้วไปแล้วไปชอบอีกแล้ว
แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวพ่อการใจจะมาบอกยอดนะครับขอบคุณนะครับพี่น้อง
เดี๋ยวร้านแตกจะเรียก
อุ๋งอิง
แต่ว่าเพจมันแจ้งแบบ
อุ๋งอิงอ้ายเจอตัวเป็นๆแล้ว
ต้องไผ่นี่
ไม่รู้อะเย็นอยู่นะ นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ต้องไผ่นี่
ของของของใครเนี่ยของแม่ไหม
เอาละครับ ไปซ่อมก่อนก็ได
ปิด
้
มันเย็นไหม
ปิดยังไงอะแม่
เอาใบใหญ่กว่านี้ไหม
ให้กีฬานะครับผมฝากพี่น้องด้วย
ไปแล้วอีหลาไปซ่อม
นะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับทุกคนนะครับ
เบิ่งพัดลมสวัสดีครับสวัสดีครับ
เข้าไปที่เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ให้ยีลาถือไปรวด
นะครับผม
หรือว่ามันอาจจะบ่ได้ย้อนว่าเขาบ่ได้ตั้งค่าใจเงิน
ถือไปเลย ถือไปเลย
แอดมินรอแอดมิน
คนเริ่มบอก
ยืนยันรถพระเอกเอาเลยเอาเลย
ทุกวัน อะไรอะไรล่ะ
แล้ว
พัดลมครับ
นะครับวันที่
พัดลมมือถือ
เออมันเก็บกับ Apple ID
แสงใช่ไหมจ๊ะ
นะครับฝากทุกท่าน
มาพ่อ
ใจ
เซฟไปอยู่ในโน้ตในโน้ต
ไปซ้อมแล้วครับ
เบิ่งเนี่ยเขียนซื้อไว้พร้อมเออยังค่ะ
ไปซ้อมรอบดึกครับพี่น้องครับอีหลาไปแล้ว